ค่ะนี่ก็คือหลังจากทำครั้งที่สี่นะคะ อันนี้ลูกค้ามาเพิ่มเติมให้ขอบเข้มขึ้น แล้วก็ให้สี ให้เข้มขึ้นนะคะ ผลลัพธ์หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ยังไงถึงมาเพิ่มครั้งที่สี่คะ
อ่ามาเพิ่มครั้งที่สี่เนี่ยคือ มาเพราะว่าหนึ่งอยากจะได้เข้มกว่านี้ อยากจะได้เข้มกว่านี้จริงๆดีอยู่แล้วนะ
ค่ะ อือฮึ
หนึ่งสองสามนี่คือแทบจะไม่ต้องปรับแต่งอะไรแล้วเรื่องสีเรื่องความเข้มก็มีอยู่แล้ว แต่ว่าด้วยด้วยใจชอบ
ค่ะ อือฮึ
ด้วยใจชอบไปเห็น ดาราหรืออะไรต่างๆที่เขาแบบตัด skinhead แล้วมันเข้มอะไรเงี้ยเออเราก็เอออยากได้แบบนี้อะไรเงี้ย
อืม
แต่พอมาทำแล้วก็ คือไม่ผิดหวัง
ค่ะ
คือได้แบบนี้เลยครับ คือดีมาก
อืม ค่ะ
คุ้มมากครับ
ค่ะ
คือบางทีเราไปไปทำอย่างอื่นเนี่ยที่มัน ที่มันไม่ได้ประโยชน์นี่ก็เยอะอะไรเงี้ย
ค่ะ
เงินที่จ่ายไปตรงนี้ถือว่าคุ้มมาก แล้วก็บวกกับก็ก็ต้องขอพูดเลยว่าช่างก็ใจดีมาก
ค่ะ
ทำให้แบบคือดูแลให้ทุกอย่างอะไรเงี้ย
อืม
ก็คุ้มครับ
ค่ะ
คนที่ลังเลหรือว่าดูอยู่หรือมีปัญหาเรื่องหัวล้านอย่างผมอะไรเงี้ย คือมาเลยไม่ต้องลังเล ไม่ต้องลังเล
ค่ะ
แล้วเราจะรู้ว่าอันสุขภาพจิตของเราอะโหมันมันกลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ แล้วเราแบบเรามีความมั่นใจมาก
อืม
ครับ คือเหมือนได้ชีวิตใหม่
ค่ะ
<laughs> เหมือนได้ชีวิตใหม่ครับ เรามีความมั่นใจมากขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ มีความมั่นใจมากขึ้น
อืม
กล้าแสดงออก
ค่ะ
คือกล้าทุกอย่าง
ค่ะ
คือจากเดิมตอนที่ยังไม่ทำเนี่ยคือเราก็ใช้ชีวิตปกตินี่แหละ
อืม
แต่ว่าในใจมันก็มีบ้างอะไรเงี้ยว่า
ค่ะ
เออเราเราหัวล้านโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือการเข้าสังคมก็จะยาก
ค่ะ ค่ะ
คือมันเหมือนเราปิดกั้นตัวเองอะไรเงี้ย แต่พอได้มาทำปุ๊บนี่ มันเหมือนมันไม่มีขอบเขตใน ในการที่เราจะมาคิดว่าเฮ้ยเราเรามีปมด้อยอะไรเงี้ย คือเหมือนได้ชีวิตใหม่ครับ ก็ถ้าใครที่ลังเลหรือว่าดูอยู่หรือมีแผนว่าจะทำนี่คืออันมาเลยครับ คือแนะนำให้มาเลย คือคุ้มมาก คุ้มมากกับการที่เรา จ่ายไปหรือเรามีค่าใช้จ่ายส่วนนี้คือไม่ได้เยอะ ถ้าถ้าถ้าแลกกับการที่เราแบบได้ชีวิตใหม่กลับคืนมาแล้วได้ ได้ความมั่นใจได้สุขภาพจิตที่ที่ดีมาก อันนี้กล้าพูดได้เลยครับ
feedback คนที่รอบข้างเป็นยังไงบ้างคะ
บอกเลยว่าสมมุติว่าเราพูดไปตรงๆว่าเราสักมาอะไรเงี้ยไม่มีใครเชื่อ
อื
<laughs> มันเนียน
ม ค่ะ
เขาเขาคิดว่าเราไปปลูกผมมาอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็จะมีเพื่อนก็จะมีคนที่รอบข้างก็จะทักว่า อ่าไปปลูกผมมาหรออะไรเงี้ย
อืม
พอเราบอกเขาว่าเออเราไปสักมาเงี้ยก็จะไม่ค่อยมีใครเชื่อ เพราะว่ามันเนียนมาก มันเนียนมากครับ
ค่ะแล้วแม่ที่อยู่ด้วยกันเป็นไงบ้างแชร์หน่อย
ก็ <laughs> เขาคิดว่าเออเรามีผมแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ
เราบอกว่าเราสักมาเขาก็งงๆหรือแทบจะไม่เชื่อ เพราะว่ารอยสักบางทีมันก็จะดำๆอะไรเงี้ย มันเหมือนเราสักรูปโน่นรูปนี่อะไรเงี้ย แต่นี่มันมันเหมือนมันเหมือนผมที่เราโกนมา แล้วมันมี
ค่ะ
มันเป็นเขาเรียกอะไรรากผมอะ
ค่ะ
ก็เขาก็จะบอกว่าไว้ผมยาวเลยอะไรเงี้ย
อืม
<laughs> ไหนๆก็มีผมแล้วก็ไว้ผมยาวเลยอะไรเงี้ย
อ่าค่ะระหว่างการสักลายกับประสบการณ์ที่ผ่านมากับการทำ SMP เป็นยังไงบ้างคะ
มันไม่เหมือนกันครับ อย่างเช่นเราสักลายเป็นรูปต่างๆ รูปภาพต่างๆนะครับ ก็คือมันจะประมาณเนี้ย
อืม
ก็คือการสักลายแบบทั่วไปครับ
ค่ะ
เราเหมือนวาดภาพใส่ตัวเราอะไรเงี้ย
อืม
แต่แต่อันนี้ก็สักลายเหมือนกัน แต่กลายเป็นแบบวิธีการสักไม่เหมือนกัน คืออันนี้สักสักแบบเลียนแบบลายผม หรือว่าลากผม
อืม
คือมัน มันเหมือนมันเหมือนผมเลยครับ มันไม่เหมือนการสักลายทั่วไป มันไม่เหมือนเลย
อืม
คือถ้ากังวลว่าเออสักลายมันก็ทั่วไปอะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ต้องกังวลเลยครับ
อืม คนละอย่างเนาะ
คือ คนละอย่างครับ คือสักนี้มันก็จำลอง มันเหมือนรากผมเลยแหละ
อืม
มันไม่เหมือนการสักลายทั่วไปครับ
ค่ะ
คืออันนี้ไม่ต้องกังวลครับ
ค่ะก็เพิ่มเติมนิดนึงการทำ SMP นะคะก็คือการเลียนแบบตอผมเนาะให้มันแบบ
ครับ
เหมือนปกปิดบริเวณที่เรามีปัญหาผมไม่มีอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
แล้วก็ลักษณะมันก็เหมือนรากผมนะคะ
เหมือนเลย
ดู ค่ะความรู้สึกลูกค้าเองก็เหมือนเลยใช่ไหม
มันเหมือนรากผม เหมือนเลยเหมือนเลย
เหมือนเลย
คือ อันมากกว่าปกปิดผมว่ามันเหมือนเรามีผมขึ้นมาเลย
อือฮึ ค่ะ
มากกว่าปกปิด ถ้าปกปิดนี้มันก็เหมือนเรามีปัญหาตรงไหนเราปกปิดตรงนั้นเลยแต่อันนี้เราสามารถ
อ๋อ ค่ะ
control ได้ว่าเราต้องการให้ผมเราหนาแค่ไหนได้ด้วย
อ๋อค่ะ
อันนี้คือสุดยอดที่สุดแล้วครับ
สุดยอดแล้วเนาะโอเค
ครับ
ก็ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ วันนี้มีน้ำใจแชร์ให้เรานะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ ก็เป็นความประทับใจนะคะ ทั้งลูกค้าแล้วก็คนให้บริการนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับ ช่างก็ดูแลดีมากครับ <laughs> อันนี้กล้าพูดเลยว่าใจดีด้วย
<laughs> ค่ะ
ครับคือคุยได้ครับคือต้องการยังไงก็คุยกับช่างได้
อือฮึ อือฮึ
ช่างดูแลดีทุกอย่างครับบางทีถ้าเราคิดไม่ออกเรามาเราเดินทางมาให้ช่างดูได้เลย ว่าเราจะทำประมาณไหน
อืม ก็คือวางใจเลย
วางใจนะครับ
ค่ะ โอเค ขอบคุณมากๆเลยค่ะ